อ้าวมากันอีกแล้วนะครับกับของเล่น วันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้า Tiger Tiger เล่นฮูลาฮูปนะครับ เป็นเจ้าเสือสีเหลือง มากับแบบนี้เปิดสวิตช์ ไป หมุนไปเรื่อยๆนะปิด ปิดดนตรีก็กดตรงนี้ นี่ก็จะไม่มีดนตรีนี่เปิดดนตรี อยากชนถอย ว้าว ซื้อตัวนี้นะครับ ต่อมาดูนี่ครับ คิงคอง โอ้เจ้าคิงคอง ตัวนี้ก็ elephant นี่แข่งแข่งกันมาแข่งกัน ไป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 ใครใครถึงก่อนใครถึงก่อน เออ นี่ buffalo buffalo อีกตัวหนึ่ง อ่ะ โอ้ไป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  โอเค นี่ dinosaur Spinosaurus Cow นี่เป็นเจ้า Cow Dance Raptor โอ้ตาสีเขียวปากลิ้นสีแดง นี่อีกตัวหนึ่ง Seahorse โอ้ย โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย